หัวโดดนี่มันไหน่อยแล้วมัน3รอบอะพูดทกนเลยจังหวะมันหายดิอทันนะทันวองหอ้มันนั้นมันโยมันโยกโยกย่อยู่อยู่ค่ มันหญ่ันใหญ่ดีมันใหญ่ใหญ่มันสูง